สวัสดีครับพี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ วันนี้ก็สิพามาเบิ่งเจ้าบุญหลาย บุญหลายเป็นนกบาลอยกับนกมาเลเลือด75ครับ แม่กำลังกกไข่อยู่บุญหลายโดดออกมาวังหนึ่งหันครับผม นี่เป็นไข่ชุดที่สองครับชุดแรกปรากฏว่า มันเคลียร์ถิ่ม แล้วก็นี่ก็ได้เกือบอาทิตย์แล้วก็ไข่อีกแล้วครับผม ชุดนี้นาสิโอเคเพราะชุดแรกผม ไปจับไข่มันแหละครับผม มันก็ นกธรรมชาตินกเขาใหญ่กัน นกป่าอีหลีนี่ขนาดแค่ไปซ่องเบิงดูๆนี่มันก็ยังเคลียร์ไข่หรือว่าปลา หั่งถิ่ม อันนี้ผมเราไปจับ ไข่มันกับ จับไข่เบิงชุดแรก ปรากฏว่า ขนาดจับหน่วยเดียวหน่วยตอนมันไอออกมาหน่วยเดียวพอออกมาหน่วยสองมันก็ บ่ได้จับหน่วยสองมันก็ยังเคลียร์ถิ่มเลยครับอันนี้ เอามารอเบิ่งอันนี้ชุดที่สองครับผม มันสิฟักเป็นตัวจังใด บุญหลายก็เจ็บขาครับ เพราะว่า ตอนแรกที่เอากรงเขากรงผสมนี่ผมยังติดยัง ผูกเชือกขาหนาไว้อยู่ ที่นี่ถอดเชือกออกตอนถอดเชือกมันแน่นนะครับ พี่น้อง แน่นถอดยากก็สงสัยเชือกมันสิไปขูด ขาแห้งแล้วมันขา ซ้ำขามันขูดจนขามันแดง เป็นแผลว่าท่านเศร้าอยู่ครับ ห่างเคเยอยู่ ครับผมก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามเบิ่งแหละครับเป็นได้ของที่สอง ว่าสิได้ลูกนกออกมาเลี้ยงบ่ ศึกษาเบิ่งไปเรื่อยๆแล้วครับผมก็บ่เคยเพาะนกจักเทื่อดอกลองเบิ่ง ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งนกเขาแขกอีกครับนกเขาแขก ฟักเป็นโตแล้ว ครับผมสำหรับนกเขาแขกก็ ฟักเป็นโตแล้วครับผม เอามือเข้าไปจกบ่ได้ ตัวคอกำลังกกลูกอยู่ครับ เป็นตัวเป็นที่เรียบร้อยสองตัวครับผม เมื่อ นาสิฟักวันเสาร์หรอครับผมวันอาทิตย์ผมมาจกเบิง เสาร์ที่ผ่านมามันฟักวันเสาร์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ผมมาจกเบิงแล้วผมลืมปิดกรงนี่พี่น้อง ปรากฏว่า <laughs> ตอนแรกผมไปหน้ากลับมา เอ้านกเขาก็เหลือตัวเดียวกรงก็เปิดอาซาอยู่ วันต่อมาวันจันทร์ เสาร์ไปหน้ามาสวยๆกลับมาเพิ่น กลับมารถมอไซค์จอดปั๊บแนมมารถเกาะอยู่ อยู่แห่นในรถ เข็นดำนี่ครับ ก็ไล่จับก็บ่ให้จับล่ะแต่มันก็คุณบ่ให้จับบินไปเกาะคุณครับเกาะในร่องในข้อเสาเหล็กตัวซี่ ผมก็เลยอ้อมไปทางหลังขึ้นหลังปิกอัพแล้วก็มือล้วงอ้อมมาจับเอาได้มาใส่ไว้ขึ้น ครับ ก็กำลังเลี้ยงลูกแล้วครับผม นกเขาแขกมันเลี้ยงลูกดีอยู่แล้วล่ะครับถึงไปล้วงไข่ไปจับลูกมันหลายเทื่อแล้วมันก็บ่เป็นหยังบ่คือนกเขาป่านกเขาใหญ่ ประสบความสำเร็จแล้วครับ ก็สิได้เพาะไว้หลายๆไว้แต่ฟัก อนาคตก็สิ หาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใน นกมาเลมาเพาะแล้วครับผม นี่ครับ มือไปหน้ากับไปเปิดกระท่อมบ่เคยไปหน้าจะเทือครับ ตั้งแต่ หลังจากเกี่ยวเขา เปิดเข้าไปนกเขาใหญ่บินออกครับผมเห็ดหั่งอยู่ไอ้ตุ้งไอ้ ฟังจัว กระท่อมอยู่หน้า ออกแล้วสองไข่ นับถึงมื้อนี้ที่ไปพ่อก็ เกือบอาทิตย์ก็บ่อยากไปรบกวนมันหรอกครับ กาวานก เขาแขกเดี๋ยวปรุงขนจังน้อยผมจะออกไปป้อนเองนะครับก็จะไปเบิ่งนกเขาใหญ่ตัวนั้น คันไข่คันมันบ่ทันฟักเป็นไข่อยู่ก็จะเอามาให้นกเขาแขกฟักแหละครับ เอาลูกให้เบิ่งพี่น้อง โอ้เอาเก้าอี้ไว้ห่างจังหน่อยจกหนักโอ้โอ้โอ้ ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ขนกำลังออกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจังหน่อย จับแยกออกมา โอ้มันเอามือปิดไว้ เดี๋ยวจับแยกออกมาป้อนเหยื่อเองล่ะพี่น้อง ก็มารอติดตามเบิ่งครับ การเพาะนกของลุงพล จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม โชคดีมีเงินใส่อยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนครับผมสวัสดีครับ